พระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรี ประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือ พร้อมมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ติดตามโครงการช่วยเหลือราษฎรทุ่งต้นงิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านทุ่งต้นงิ้ว ตำบลแม่ตื่น อำเภออมก๋อย จังหวัดเชียงใหม่ และเชิญสิ่งของพระราชทาน 258 ถุงจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน และเสื้อกันหนาวแก่เด็ก เมื่อปี 2544 สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเยี่ยมราษฎรในพื้นที่ และมีพระราชดำริให้รักษาป่าไม้ และช่วยดูแลราษฎรซึ่งยากจน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันสนองพระราชดำริ พัฒนาอาชีพการเกษตร เน้นเศรษฐกิจพอเพียง ทำวนเกษตร พัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์น้ำไว้บริโภค รวมถึงกำหนดขอบเขตพื้นที่ป่าและที่ทำกิน
ให้รักษาป่าไม้ไม่ถูกทำลายและพื้นที่กลุ่มบ้านต้นงิ้วซึ่งส่วนใหญ่ทำไม้กวาดและเทือกเขาตั้งเป็นของตั้ง
สำนักงานกปร. สนับสนุนงบประมาณปรับเปลี่ยนการทำนา
ระยะทางประมาณ
จากแบบเข้าไร่เป็นนาดำแบบนาขั้นบันได
ตำบลแม่ตื่นอมก๋อย รวมประชา
จัดตั้งกลุ่มผ้าทอบ้านทุ่งต้นงิ้ว
ครั้งที่2 เมื่อ 7 กุมภาพันธ์ 2506 สำหรับด้านสุขอนามัยก็จะมีรพ.เจ้าที่สาธารณสุขประจำอยู่จำนวน 5 กลุ่มทำไม้กวาด
ส่งให้กองงานศิลปาชีพสำนักพระราชวัง จัดตั้งกลุ่มทำไม้กวาดดอกหญ้า จัดกิจกรรมภายใต้โครงการหมู่บ้านพิทักษ์ป่ารักษาสิ่งแวดล้อม
จำหน่ายทั้งในและนอก
เช่น ตั้งจุดสกัดระวังไฟป่า การบวชป่า ทำแนวกันไฟ ปลูกป่าเพื่อฟื้นฟูแหล่งต้นน้ำลำธารให้คงความอุดมสมบูรณ์มีน้ำไหลตลอดทั้งปี ช่วงบ่ายไปโรงพยาบาลแม่ตื่น เชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบแก่แพทย์และพยาบาล จากนั้นไปที่โครงการสถานีพัฒนาเกษตรที่สูงในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านนาเกียน ตำบลนาเกียน อำเภออมก๋อย เชิญสิ่งของพระราชทาน 220 ถุงมอบแก่ราษฎรและผู้ปฏิบัติงาน และเสื้อกันหนาวแก่เด็ก แล้วติดตามดำเนินโครงการซึ่งสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชดำริให้ตั้งขึ้นเมื่อปี 2548 เพื่อให้ราษฎรรู้เรื่องการทำการเกษตรอย่างถูกหลักวิชาการ ยึดแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง ให้ชุมชนเข้าใจแนวทางการพัฒนาอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน กปร.สนับสนุนงบประมาณให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมการทำนาแบบขั้นบันได และปลูกกาแฟจนเกิดผลสำฤทธิ์ ปัจจุบันพื้นที่ป่าไม้ซึ่งเป็นแหล่งต้นน้ำกลับมาอุดมสมบูรณ์ ราษฎรมีอาชีพ มีรายได้เฉลี่ยเพิ่มขึ้นจากเดิมปีละ 5,500 บาทต่อครัวเรือน เป็นครัวเรือนละ 72,000 บาท องคมนตรีเป็นประธานพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอน พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบความช่วยเหลือพระราชทานในโครงการสืบสานพระราชปณิธานแก่ราษฎรจังหวัดแม่ฮ่องสอนณโรงเรียนร่มเกล้าปางตองในโครงการตามพระราชดำริ ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้คณะองคมนตรีดำเนินการให้ความช่วยเหลือแก่ราษฎรในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารพร้อมกับรับทราบปัญหาความเดือดร้อนเพื่อนำไปสู่การแก้ไขและพัฒนาให้ราษฎรมีชีวิตและความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น องคมนตรีเชิญพระราชกระแสความห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวให้ราษฎรได้รับทราบ และเชิญสิ่งของพระราชทานไปมอบให้ราษฎรมีหน่วยงานภาครัฐมูลนิธิและองค์กรร่วมให้ความช่วยเหลือด้านต่างๆเพื่อให้ราษฎรทุกหมู่เหล่ามีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอาทิ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์จัดถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภค503ชุด มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมมอบอุปกรณ์สำหรับการศึกษาทางไกลแก่โรงเรียน มูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนตามพระราชประสงค์มอบชุดหนังสือเผยแพร่ความรู้แก่โรงเรียนและห้องสมุด มูลนิธิพระดาบทบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าและคอมพิวเตอร์ โรงพยาบาลรามาธิบดีจัดหน่วยแพทย์และหน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่พระราชทาน สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินให้ความรู้และรับเรื่องราวร้องเรียนจากประชาชนสำนักงานอัยการสูงสุดให้คำปรึกษาด้านกฎหมายมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าและสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยสนับสนุนทุนการศึกษาพระราชทานต่อเนื่องถึงปริญญาตรีแก่นักเรียนที่เรียนดีแต่ฐานะยากจน การดำเนินงานครั้งนี้ราษฎรต่างปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น องคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสตร์กษัตริย์ณทัณฑสถานหญิงกลางแขวงลาดยาวเขตจตุจักรที่ควบคุมผู้ต้องขังตั้งแต่พิจารณาคดีถึงกำหนดโทษประหารชีวิต มีผู้ต้องขังหญิง 4,205 รายสถานพยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพ 8 คนและนักจิตวิทยา 2 คนมีอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ 182 คน ทั้งนี้ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ใช้ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้ต้องขัง และอุปกรณ์พระราชทานฝึกอบรมผู้ต้องขังที่ร่วมโครงการอสรจ.มีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมเป็นประจำทุกเดือน ด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับและประเมินสุขภาพจิตและจัดตั้งสถานฟื้นฟูสำหรับบำบัดยาเสพติดเพื่อพัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังด้วยกิจกรรมอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด จากนั้นองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางมีผู้ต้องขังชาย 5,365 รายสถานพยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพ 11 คนนักจิตวิทยา 1 คนและอสรจ. 119 คน ได้รับพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่ มีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายคัดกรองตรวจหาในผู้ต้องขังทุกราย มีแพทย์ตรวจรักษาโรคทั่วไปและด้านทันตกรรมเป็นประจำทุกเดือน ด้านสุขภาพจิตคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับและประเมินสุขภาพจิตด้วยการใช้แบบคัดกรองทุกคน พบผู้ต้องขังมีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวช 145 คนดูแลรักษาครบทุกราย และบำบัดฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ต้องขังคดียาเสพติดจัดโครงการบำบัดฟื้นฟูต่างๆสำหรับกลุ่มผู้ใช้และผู้ต้องขังคดียาเสพติดที่ใกล้พ้นโทษโครงการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสำหรับกลุ่มผู้เสพยาเสพติดในเรือนจำและทัณฑสถานสำหรับกลุ่มผู้เสพ และโครงการเตรียมความพร้อมก่อนปล่อยผู้ต้องขังกลุ่มทั่วไปในเรือนจำและทัณฑสถาน ช่วงบ่ายเดินทางไปยังทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลระดับทุติยภูมิขนาด 350 เตียงสังกัดกรมราชทัณฑ์กระทรวงยุติธรรม ให้บริการแก่เรือนจำและทัณฑสถาน 7 แห่งในกรุงเทพมหานครได้แก่เรือนจำกลางคลองเปรมทัณฑสถานบำบัดพิเศษกลางเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครทัณฑสถานหญิงกลางทัณฑสถานหญิงธนบุรีเรือนจำพิเศษธนบุรีและเรือนจำพิเศษมีนบุรีมีแพทย์ทันตแพทย์เภสัชกรพยาบาลวิชาชีพและบุคลากรรวม 316 คนมีอสรจ. 37 คน ทั้งนี้ได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์ 31 รายการใช้ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้ต้องขัง ด้านบริการตรวจสุขภาพผู้ต้องขังภายในเรือนจำและทัณฑสถานทั้ง 7 แห่ง มีแพทย์จิตอาสาจากโรงพยาบาลสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมแพทย์ทหารบกกรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขตรวจรักษาโรคทั่วไปทันตกรรมและด้านจิตเวช จากนั้นองคมนตรีได้ตรวจเยี่ยมเรือนจำกลางคลองเปรมควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษประหารชีวิตปัจจุบันมีผู้ต้องขังชาย 6,226 คนได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์ 21 รายการมีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขัง ด้านสุขภาพจิตพบผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต 240 คนได้รับการดูแลรักษาต่อเนื่องทุกรายมีการอบรมเชิงปฏิบัติการการปฐมพยาบาลทางใจแก่อสรจ.เพื่อช่วยเหลืองานกิจกรรมอาชีวบำบัดและศาสนบำบัด และจัดทำโปรแกรมคัดแยกระดับความเร่งด่วนของผู้ต้องขังป่วยฉุกเฉินลดขั้นตอนในการนำส่งผู้ต้องขังป่วยเพิ่มอัตราการรอดชีวิตและลดอัตราการเกิดภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้ จากนั้นได้ตรวจเยี่ยมเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 15 ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชาย 3,958 ราย มีพยาบาลวิชาชีพ 7 คนนักจิตวิทยา 1 คนและอสรจ. 104 คน ได้รับพระราชทานเครื่องเอ็กซเรย์เคลื่อนที่พร้อมระบบ AI 1 เครื่องตรวจรักษาเบื้องต้นแก่ผู้ต้องขัง มีทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายดำเนินงานสุขภาพอนามัยแก่ผู้ต้องขัง มีการบันทึกข้อมูลสุขภาพผู้ต้องขังใน OPD Card เป็นระบบฐานข้อมูลผู้ต้องขังกรมราชทัณฑ์และแพทย์ผู้เข้าตรวจบันทึกประวัติและสั่งยาผ่านระบบ EMR เชื่อมต่อกับทัณฑสถานโรงพยาบาลราชทัณฑ์โดยตรง จัดระบบดูแลผู้ต้องขังป่วยภาวะวิกฤตฉุกเฉินที่ต้องดูแลเร่งด่วนมีเรือนนอนเฉพาะสำหรับผู้ต้องขังป่วยกลุ่มเฝ้าระวัง องคมนตรีแถลงจัดการประชุมวิชาการนานาชาติและงานโครงการหลวง 2567 Hats on Hill ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี 55 ปีโครงการหลวง พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการการจัดทำแผนปฏิบัติการของหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ศูนย์พัฒนาโครงการหลวงโครงการพัฒนาพื้นที่สูงแบบโครงการหลวงและโครงการรักน้ำเพื่อพระแม่ของแผ่นดินมีผู้แทนจากหน่วยงาน 11 กระทรวง 6 มหาวิทยาลัยและหน่วยราชการใน 13 จังหวัด หัวหน้าสถานีเกษตรหลวงศูนย์พัฒนาโครงการหลวงบุคลากรของมูลนิธิและสถาบันวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงเพื่อให้การประสานความร่วมมือเป็นไปตามภาระหน้าที่ใช้งบประมาณของรัฐคุ้มค่าไม่ซ้ำซ้อน ช่วงบ่ายองคมนตรีเป็นประธานแถลงการจัดการประชุมวิชาการนานาชาติจากการพัฒนาทางเลือกมุ่งสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนเสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับการพัฒนาทางเลือก เพื่อรับมือการท้าทายทุกประเด็นของโลกระหว่างวันที่ 1-4 ธันวาคมนี้ และงานโครงการหลวง 2567 ภายใต้แนวคิด Has One Hills ห่มเขาด้วยเงาไม้ใต้ร่มพระบารมี 55 ปีโครงการหลวงระหว่างวันที่ 1-10 ธันวาคมนี้ ทั้งสองกิจกรรมจัดขึ้นที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์นายกกิตติมศักดิ์ของมูลนิธิโครงการหลวงเผยแพร่พระมหากรุณาธิคุณที่ทรงสืบสานรักษาต่อยอดพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเพื่อนำผลสำเร็จการพัฒนาพื้นที่สูงเผยแพร่ให้เป็นที่รับรู้และเกิดประโยชน์อย่างกว้างขวาง คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ที่บริเวณชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง รวมทั้งเปิดให้ลงนามถวายพระพรทุกวันที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ห้องรับรองชั้น2อาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และอาคารสำนักงานหนึ่งพระตำหนักจักรีบงกชจังหวัดปทุมธานี จบข่าวในพระราช